สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่ช่วงนักวิชาการแนะนำ วันนี้นะครับเราขอแนะนำตัวที่สำคัญที่สุดสำหรับการฉีดพ่นทางใบ ก็คือ เกรทกรีนหรือสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับตัวนี้ในเรื่องของการฉีดพ่นนะครับ ตอนนี้เกษตรกรนิยมมาก ไม่ว่าจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ แต่ว่าในการฉีดพ่นเนี่ยเพื่อให้ได้ผล สูงสุดต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้เข้าไปช่วยนะครับ เขาทำหน้าที่ทำให้ปุ๋ยยาละลายน้ำได้ดี ฉีดแล้วเกาะใบแล้วก็ดูดซึม ต้องใช้ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบนะครับ เราใช้แก้ว2แก้วนะครับ แก้วหนึ่ง แก้วนี้ ไม่ได้ใช้สารจับใบ แก้วนี้ใส่สารเสริมประสิทธิภาพของเราคือเกรทกรีนหรือสารจับใบ ใส่แล้วคนสักครู่นะครับ ข้อแรกของการทดสอบก็คือ การละลายของปุ๋ยกับยา เราใช้แป้งนะครับ ที่มีลักษณะการละลายกับน้ำไม่ค่อยดีนะครับ เราใส่ไปในแก้วที่ใช้สารจับใบนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่า ตัวแป้งเนี่ยสามารถเข้ากับน้ำได้อย่างดีมาก นะครับ นี่ขนาดยังไม่คน หลังจากนั้นเราก็คนสักหน่อย แก้วที่สองไม่ได้ใส่สารเสริมประสิทธิภาพ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าตัวแป้ง ไม่สามารถเข้ากับน้ำได้ ผลของการทดสอบ แก้วนี้ใช้เกรทกรีน แก้วนี้ไม่ได้ใช้เกรทกรีน แตกต่างกัน อย่างเด่นชัด ข้อ 2 เรามาดูในเรื่องของการจับใบ เราใช้ใบบอนที่มีลักษณะ เปียกใบได้ยากนะครับ ในการสาธิตนะครับ เราจุ่มไปเลยทั้งใบ เปียกทั่วใบ อีกแก้วหนึ่งไม่ได้ใช้สารจับใบกิฟฟารีน เราก็จุ่มเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปียกใบเลยนะครับ ข้อที่ 3 เรามาดูการดูดซึมของปุ๋ยและยา เราใช้กรวยกระดาษแทนผิวของพืชที่มีลักษณะเป็นไข ถ้าเราใช้น้ำเปล่าธรรมดาที่ไม่ใช้เกรทกรีนหรือสารจับใบ ปุ๋ยกับยาจะซึมเข้าสู่ผิวใบได้ยาก เดี๋ยวเรามาดูสาธิตกัน เรามาเปรียบเทียบกัน โอ้โห ด้านที่ใช้เกรทกรีนหยด ผ่านชั้นของไขกระดาษได้อย่างชัดเจน ถ้าเราใช้น้ำเปล่าธรรมดาที่ไม่ใช้เกรทกรีนหรือสารจับใบ ไม่ซึม แล้วอย่างนี้จะได้ผลอย่างไร ถ้าคุณไม่ใช้เกรทกรีน ข้อที่ 4 การละลายของสารที่เป็นไขมัน เราใช้น้ำมันเครื่องที่เก่าๆ เพื่อเห็นภาพชัดเจน โอ้โห ที่ใช้ของกิฟฟารีนแตกตัวอย่างสุดๆเลยครับ ชัดเจนไหมครับ บางทีเราใช้ยาฆ่าแมลง หรือสารเคมีที่เป็นน้ำมัน ต้องมีตัวเกรทกรีนของเราช่วยทำให้ปุ๋ยยา หรือสารที่เป็นน้ำมันเข้ากับน้ำได้ดี เราไปดูของจริงกันดีกว่า ว่าการฉีดพ่นเป็นยังไง ถ้าเป็นใบบัวใบบอนที่มันๆอย่างนี้ เราฉีดน้ำเปล่าให้ตายก็ไม่เปียก ฉีดพ่นอย่างนี้เสียแรงเสียเวลา ทำเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้ผล ใบของพืชของเราก็ไม่สามารถรับสารเคมีได้ เพราะไม่เปียกใบ ไม่สามารถสัมผัสใบแล้วซึมเข้าสู่ใบได้ แต่ถ้าเราใช้ตัวเกรทกรีนของเราจะเป็นยังไง เอากันชัดๆ ชัดเจนไหมครับ ทุกครั้งที่คุณพ่นปุ๋ย ยาสารเคมีต่างๆ ให้กับพืชอย่าลืมใช้เกรทกรีน ขอบคุณครับ